ฮัลโหล
อันนี้คืออะไรข้ามแม่น้ำ
ครับครับครับ
ข้ามแม่น้ำ ตอนนี้เราก็ถึงที่ไหนแล้วนะดิว
สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่
ฮะ
มาสักไกลก็ไม่แปลกนะทำไมเขาคิดร้อยห้าสิบนะครับ
อะไรนะ ไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้เราถึงสถานีวงเวียนใหญ่แล้วนะทุกคน
ไม่ต้องรีบ ไม่มันยังไม่ออก ใจเย็น
เหนื่อยอะ
สองคนนะ ไปมหาชัยสองคนครับ ไปออกให้ ไปค่ะ รถตัวเองครับ
เฮ้ยขึ้นนี่ก่อน ขึ้นก่อน
สามนาที จะรีบไปไหน
เฮ้ยตื่นเต้นอะสายนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้โห ก็ดิวก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงบางซื่อก็นั่งหนึ่งสามเก้าครับ แอร์เย็นนะ ปกติแอร์ไม่เย็น
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสองข้างทางขากลับแล้วกันนะ
อันนี้ก็จะมีสองข้างทางให้ดูนะครับแต่ว่าจะเหมือนหนังกลางแปลงนะครับ
นี่อะไรของ หาไทยอะ วัดสิงห์ เป็นแยกมาเลย
ฮะ
หล่อ
ไม่ใช่เอ้ยแมสดำเลยนะ
โอ้โห มองซะไกลเลย
ร้อยครับ ไม่เรียบร้อยเลย
ตรงนี้เราก็อยู่ซุ้มบางบอนนะคะ
เออมันรถบัส
เท่อะ <laughs> เนี่ยบางบอนบางบอนอุ้ยบ้านน้านี่หว่า วันนี้เราก็มาเส้นมหาชัยนะทุกคน แล้วเราก็มารีขบวนอะไรไม่รู้
เราสรุปกันอยู่สองคนปะ
เออ
เออเป็นริว
ลางโพ
ลาโห
แป๊บนึงเดี๋ยวรอรถมาก่อน เราหลีกกันอะไรนะขบวนอะไรวะ
สี่สามสี่ สี่สามสี่สอง
สี่สามสี่สอง วิ่งมา น่ารักจังอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 
ไว้จอดดิ
ใช่ไหมหนึ่งสอง
ขบวนอะไรนะ
ขบวนอาจจะสี่สามสี่สองเพราะฉะนั้นเราต้องกลับขบวนสี่สามสี่สี่ เอ้ยสี่สามสี่หกดิ ไม่รู้ริ้วไหนเป็น ที เอส เอ็น กูก็กลับขบวนนั้นนะครับนั่งสบายหวีดเพราะ หนึ่งสองสาม
เยิ้มเยอะเยิ้มเยอะตอนนี้เราหลีกอยู่ที่สถานีรางโพนะคะ
เริ่มเยอะ
เดี๋ยวให้ข้อมูลขบวนรถอีกทีนะคะ
ลางโพครับ
ลืมแล้ว
น่าจะเป็นขบวนสี่สามสี่สองนะ นี่ได้ริ้ว ที เอส เอ็น มั้ง ใหม่เชีย สวยมาก เขาไม่เปิดหวีดให้เขายิ้มให้
โอ้โห เฮ้ยออกตัวพร้อมกันเลย สวยสวยเนาะ เออ สถานีรางโพแล้วดูรถติด เอ้ยเออ อ้าวเมื่อกี้บางน้ำจืดอีดิวลิง เนาะ เนี่ยชอบอ่ะ ทำไมทำไม สี่ห้าศูนย์ห้า
เออสี่ห้าห้า
ลปนอด้วยนะ
นี่อันนี้นะ มหาชัย
มหาชัยแล้ว
ตื่นเต้นแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งสอง
ว้าว
หนึ่งหนึ่งสองห้าวิ่งบ่ายแน่เลย
ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟมหาชัย
เร็วหนึ่งสองศูนย์แปดนี่นะ หนึ่งหนึ่งสองห้าวิ่งบ่ายแน่นอน
อุ้ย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 
เป็นตลาดร่มหุบเล็กๆ ช่วงเช้าๆก็จะมีตลาด
ยังไม่ถึงร่มหุบนะ
ยังครับนี่ก็ใกล้เคียงแล้วนี่เขายิ้มให้
อุ้ย
โอ้
Oh my god
นี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยคนคนนี้คนนี้คนนี้ใจดี
คนไหนตะวอเหรอ
เขายิ้มยิ้มมา หนึ่งสองศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
โอ้
แล้วก็หนึ่งสองศูนย์ห้า
ตระกูลต้นๆอยู่นี่หมดเลยนี่หว่า
ใช่ใช่
นู่นนู่นหนึ่งหนึ่งสองห้า
โอ้โห ลูกฉันอยู่นี่นี่เองมาทำขบวนบ่ายแน่นอน น่ารักจัง
อีดิวขอสามชาติดิ ขอสามชาติดิ
บ้าบอ นี่ลูกรักหนึ่งสองศูนย์หก
เดี๋ยวดิดิว
ฮะขอไม่ได้
ตอนนี้รถก็ถอยเข้าลงนะคะ นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานี มหาชัยแต่อันนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันไปตั้งแต่เช้าแล้วล่าช้าด้วย นี่ค่ะตอนนี้เราถึงมหาชัยแล้วนะคะ นี่ค่ะสถานีมหาชัยแล้วเราต้องไปข้ามเรือตรงไหน
ตรงนู้นแล้วก็เดินไปนู้นแล้วก็เดินอีก
เดินไกลอยู่ใช่ไหม
ก็พอสมควรห้านาที
นี่อันนี้ก็คือตลาดมหาชัยถูกปะ
ใช่
เราต้องไปข้ามเรือเลยไหนอะป้ายมหาอะไรนะป้ายอะไรนะท่าเรือมหาชัยอะ
ฮะ อืม
ก็เดินสุดซอยมาก็จะเห็น
อืม
ไปกินฝั่งนู้นได้ปะ
ฮะ
ไปกินฝั่งนู้นได้ปะ
ได้เวลาเยอะแยะแต่เรือไปแล้ว
ใช่เหรอถอยเข้าหรือเปล่า
ฮะไปแล้วเนี่ยคนมาเนี่ย
ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ด้วยเหรอ
ใช่ ก็พวกนักเรียนพวกอะไรเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้น
เฮ้ยชอบอ่ะ
ฮะ
ชอบอ่ะ
อืม
ค่าเรือกี่บาท
สามบาทปะ
ไปเลยมึงอ่ะ สองคน
หกบาทปะ
น่ากลัว รถขึ้นได้ด้วยนะทุกคน
ได้
หน้าเรือเลยมึง
อ่ะเรือเลยเริ่มเลย ตีตีตี
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว น่ากลัว ข้ามมาสถานี แล้วเดินกลับตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะคะเดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้านะคะ เอารถไปไหนอ่ะอยากนั่งสีนี้อ่ะ เอากลับมานะ
จะนั่งแคม
ไปเลยค่ะเหมาค่ะ รอบนี้เราเหมานะ
เสียงเหมือน อาร์ เอส เอ็น เลยมึง
เออ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เดี๋ยว
แต่รางดีใส่เลย
เย็นเค โอ้ไปจริง โอ้โหมีเรือ บ้านตาหลง
คน โอ้โหแอร์พอร์ตลิงก์
ว้าว
希望您有个安全愉快的假期。如有问题，请拨打幺幺零。
ไม่ล่มไม่ผุบตามที่เขาบอกเลย
ที่นี่สถานีแม่กลอง
เย้
ที่นี่สถานีแม่กลอง โปรดให้ผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำมาไว้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ คนเยอะมาก
ขาขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ
พี่ดิวไปแคบหลังนะ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ใช่ signature รีบหุบแล้วอ่ะ <laughs>
ผู้โดยสารโปรด้ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอ
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี โปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ Please be careful about the danger of the train. ขบวนรถจะหยุดรับส่งผู้โดยสารไปอยู่ในบ้านใหญ่ ปลายทางสถานีบ้านแหลมค่ะ
โอ้โห โอ้โห
มีเพราะเวอร์
แก้วแยกเทศบาล สี่สามแปดหกออกแม่กลองเดี๋ยวนี้ค่ะ
ออกไม่กองเดี๋ยวนี้คนที่สั่ง ชอบอ่ะ
ไปเลย เริ่มเหลือสี่นาที โอ้ เริ่มแล้ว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 
ผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีรถไฟบ้านแหลม ก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ที่นี่สถานีรถไฟบ้านแหลมครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงมหาชัยแล้วค่ะ เต็ม นี่นะคะ สถานีมหาชัยได้เวลากลับแล้วค่ะ เอ้ยเดี๋ยวกดตังค์ก่อน
หัวนะครับหัวนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ